Hello guys! Today I make two of things and then two right over here.
What are you doing? What are you
I'm making Puzzles the Pirate.
Pirate โอเค โอเค Puzzle อันนี้นะคะ ต่อกันมาหลายรอบแล้ว ตอนแรกฟาดิลก็เหมือนจะทำไม่ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ แต่พอนานๆไปเขาก็จับทางถูกแล้วก็ก็พอต่อได้นะ นี่ต่อได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเวลาต่อเสร็จเราจะมาโชว์ให้ดูแล้วกันนะคะ วันนี้จะไม่ช่วยฟาดิลให้ฟาดิลเขาทำเอง ดูซิว่าจะทำสำเร็จไหม ใช้เวลานานเท่าไหร่ โอเค ทีนี้เป็นเลเวลห้านะคะสำหรับเด็กอ่า
You you
สี่ขวบขึ้นไป
you you
อ่า นี่สำหรับเด็กสี่ขวบขึ้นไปนะคะ ในนี้จะมีอยู่สามชุด นี่เห็นไหม จะมีเป็น เก้าสิบเก้า ชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชิ้น ซึ่งฟาดิลต่อตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นอยู่ โอเค you do it.
Okay, first you can see who marked is this. And two of this are matches here. And ta-da! Body here.
Oh wow, correct.
This guy legs.
His leg.
Where his leg?
His leg is colored purple, right?
This one.
Mm.
Okay, now I can put this. Ta-da!
Mm, very good.
You can now.
Yeah.
Can.
Yeah, correct. Good job. Next.
I make a shark and another shark. It's not done. Yeah, it should be like this.
Oh yeah. <laughs>
It should be here. It should be here.
Yeah.
It's not froggy. I'm a shinga.
<laughs> Yeah.
It's just so bad.
<laughs> Okay.
It's not
Mm.
Yeah,
Yes, good job.
Okay, this one.
Correct now. Yes. Very good.
มาดูใกล้ๆดีกว่า ฟาดิวทำไปถึงไหนแล้ว โอ้ อันนั้นก็ใกล้ไปลูกเอ้ยอ่านี่ โอ้ ได้เยอะแล้วเหมือนกันนี่ อ่ะ <laughs> เห็นกล้องไม่ได้เลยนะเราอ่ะ อ่ะ
Bring me out, bring me out, the leaf, believe, leave, you bring me out,
นี่จะต่อ puzzle ไหมหรือว่าจะร้องเพลง ไม่เสร็จสักทีเนี่ยฮะ
Passport.
ด้วย
Found this.
อ้าว found it put it here
Where put it? Put on top here.
อืม อ่า good yeah
Okay.
okay
This goes next. This two next. This is the champions of the world. We are you shop.
ร้อง เพลง
What is that called me?
ร้องเพลงตลอดอะ
I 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 got it.
จะร้องเพลงอะไรนักหนาฮะ นี่นะคะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึงแล้ว ต่อกันกันนะเนี่ย ถ้ามาทะเลเท่าไหร่นี่ก็เสร็จกันละ
ชุก
ใช้เวลามาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ฟาดิวก็ยังทำไม่เสร็จสักที วนอยู่นี่แหละค่ะ วนเนี่ยเหลืออีกไม่กี่ชิ้นเนี่ย ไม่เสร็จสักทีเนาะ ชั่วโมงและ ยะ หนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ฟาดิวนะ ไม่เสร็จสักที เร็วๆสิ เร็ว อันสุดท้าย กว่าจะเสร็จหนึ่งชั่วโมงครึ่ง โอ้โห <laughs>